เห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วไม่ต้องนี่นะ ปลอมแล้ว
แลกกัน
หารครึ่ง
บอกแลกกันแลกกันแลกกัน
หายไม่ดีเลยรอบนี้เอาไป หลอนน่ะนี่เราก็เอาไปแค่นี้ก็พอแล้วกินก็น้อยนี่กินเยอะต้อง พันไม่มาเช็ดระเบิดเจอไป
ว่ามีตบแน่เลย
น่ารำคาญมากเลยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ต้องมานวดไม่มาเลียสกปรกเหม็น ใหญ่ เฮ้ย รำคาญ
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
5 6 7 8
ไปสิโอ๊ย
รู้จักรับมุกด้วยอ่ะ
ไป ไปสิอ่ะปึ้ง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 
โทษนะคะ
ไปแยก
โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณน้องลูกปัดอาคาซ่าด้วยแล้วก็ บ๊ายบายค่ะ